นิทานอีสปเรื่องกากับนกยูง กาตัวหนึ่งเก็บขนของนกยูงที่หล่นเกลื่อนกลาดมาได้ มันจึงนำขนของนกยูงมาติดที่หางของมันและออกไปเดินเล่นใกล้กันฝูงนกยูง เมื่อนกยูงตัวอื่นๆในฝูงเห็นว่ากาไม่ใช่นกยูงจริงๆจึงพากันรุมจิกตีและรุมถอนขนปลอมของกาจนหมด เจ้ากาจึงรีบวิ่งกลับไปยังฝูงของมัน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนำมาซึ่งความไม่พอใจให้กับกาตัวอื่นในฝูงเป็นอย่างมาก กาตัวหนึ่งจึงพูดกับมันว่าแค่เพียงขนนกสวยๆไม่ ไม่สามารถทำให้เจ้ากลายเป็นนกที่งดงามได้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสวยงามไม่ได้เกิดจากการประดับตกแต่งเพียงอย่างเดียว พุทธภาษิต อัจจันติกาลาตรยันติรติโยวโยคุณาอนุปุพพังชหันติ เอตังพยังมรเนปัคขมาโนปุญญานิกยิราถสุขาวหานิ การย่อมล่วงไปราตรีย่อมผ่านไปชั้นแห่งวัยย่อมละลำดับไป ผู้เล็งเห็นภัยในมรณะนั้นพึงทำบุญอันนำสุขมาให้ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะนิทานอีสปเรื่องสิงโตกับกระต่ายป่า วันหนึ่งสิงโตออกไปล่าเหยื่อในป่ามันเห็นกระต่ายป่าตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ จึงคิดจะจับกินเป็นอาหาร และขณะนั้นเองก็มีกวางตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาพอดี มันจึงละสายตาจากเจ้ากระต่ายป่าแล้วรีบวิ่งตามกวางไปทันที เมื่อกวางได้ยินเสียงสิงโตวิ่งตามมาก็ตกใจ เร่งฝีเท้าอย่างไม่คิดชีวิตสุดท้ายสิงโตก็วิ่งตามกวางไม่ทันมันจึงตัดสินใจวิ่งกลับไปหากระต่ายป่า แต่เมื่อมันกลับมาเจ้ากระต่ายป่าก็ไม่อยู่ที่เดิมเสียแล้ว สิงโตได้แต่บ่นด้วยความเสียใจว่า ข้าไม่น่าปล่อยเหยื่อที่อยู่ในมือแล้วไปวิ่งไล่เจ้ากวางนั่นเลย เพราะความโลภแท้ๆในที่สุดข้าก็ไม่เหลืออะไรสักอย่าง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักลาภหาย พุทธภาษิต โลภโทโสจโมโหจปุริสังปาปเจตสังคือสันติอัตตสัมภูตาตจสาเราสัมพลัง โลภะโทสะโมหะเกิดจากตัวเองย่อมเบียดเบียนผู้มีใจชั่วดุจขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกับหมาป่า ณ หมู่บ้านชายป่ามีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งชอบพูดโกหกเป็นประจำ วันหนึ่งเกิดนึกสนุกอยากแกล้งชาวบ้านจึงร้องตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามันจะมากินแกะแล้ว ชาวบ้านต่างพากันมาช่วยพอเด็กเลี้ยงแกะเห็นชาวบ้านวิ่งหน้าตาตื่นก็หัวเราะด้วยความชอบใจ แล้วชอบเล่นสนุกแบบนี้อีกหลายครั้ง ชาวบ้านก็พากันวิ่งหน้าตาตื่นมาช่วยเขาทุกครั้ง และพบว่าพวกเขาถูกหลอกอีกเช่นเคย จนวันหนึ่งหมาป่าก็มาจริงๆ คราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตะโกนให้คนมาช่วยสุดเสียง ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามันจะมากินแกะแล้ว แต่ครั้งนี้กลับไม่มีชาวบ้านออกมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะอีกแล้ว เพราะคิดว่าเขาคงจะโกหกอีก สุดท้ายเจ้าหมาป่าจึงกินแกะของเด็กเลี้ยงแกะไปทีละตัวทีละตัวจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบโกหกแม้พูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อ พุทธภาษิตอภูตวาทีนิรยังอุเปติ คนพูดไม่จริงย่อมเข้าถึงนรก ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องกากับหอยแมลงภู่ กาตัวหนึ่งออกไปหาอาหารที่ชายทะเล และพบหอยแมลงภู่ตัวหนึ่ง มันจึงพยายามใช้จงอยปากของมันแงะเปลือกหอยนั้น แต่ก็ไม่มีท่าทีว่าฝาหอยจะเปิดออก กาอีกตัวบินผ่านมาจึงแนะนำว่า ทำไมเจ้าไม่ลองคาบหอยขึ้นไปสูงสูง แล้วปล่อยให้มันตกลงมากระแทกกับโขดหินดูล่ะ เจ้ากาจึงลองทำตามที่กาอีกตัวแนะนำ พอเปลือกหอยแตกออก กาตัวที่ให้คำแนะนำก็รีบบินมากินหอยที่อยู่ในเปลือกทันที ก่อนจะหัวเราะเยาะและบินหนีไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าเชื่อคำพูดของใครโดยปราศจากการไตร่ตรอง พุทธภาษิต อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่า หนึ่งฟังตามตามกันมา อนุอัศวัย สองกระทำตามตามกันมา ปรัมปร สามเล่าลือกันอยู่ อิติกิน สี่มีที่อ้างในปิฎก ปิตกสัมปทาย ห้าการใช้เหตุผลทางโต้รบคาดคะเน ตกกอเอหอตออุ หกการใช้เหตุผลทางนัยสันนิษฐาน นยเหตุ เจ็ดการตรึกตามอาการ อาการปริวิตกะ แปดทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ ทิฏฐินิชานัคอันติ เก้าฟังดูน่าเชื่อ พบพระรูปตา สิบสมณะผู้พูดเป็นครูของตน สมโนโนครุ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องวิกผมที่หลุดหายไป สิงโตแก่อารมณ์ตัวหนึ่งไม่มีขนที่หัวมันจึงเอาวิกผมมาใส่ไว้บนหัวแทน วันหนึ่งขณะที่มันออกไปเดินเล่นก็บังเอิญพบกับสิงโตสาวผู้มีเสน่ห์ มันอยากสร้างความประทับใจจึงส่งยิ้มให้พร้อมกับเดินเข้าไปหา ทันใดนั้นก็มีลมแรงพัดมา ทำให้วิกของมันปลิวหายไปทิ้งให้มันยืนเซ่ออยู่กับหัวอันกลมเกลี้ยงราวกับลูกบอล มันยิ้มอย่างอายๆแล้วพูดกับสิงโตสาวว่าไม่แปลกหรอกที่ขนของผู้อื่นจะไม่ยอมอยู่กับข้าในเมื่อขนของข้าเองมันก็ยังไม่ออย ยากอยู่ด้วยเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งอารมณ์ขันก็ช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ได้ พุทธภาษิต อโกทโนอสันตาสีอวิกัตถีอกุกุจโจ มันตาพานีอนุอัตถโตสเววาจายโตมุนิ ผู้ใดไม่โกรธไม่สะดุ้งไม่โอ้อวดไม่รำคาญพูดด้วยปัญญา ไม่ฟุ้งซ่านผู้นั้นแลชื่อว่าเป็นมุนีมีวาจาสำรวมแล้ว ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ